EFM on TV.
กลับมากันต่อนะครับกับ EFM ON TV นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวบันเทิงกัน
ค่ะ
มีหนึ่งเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังมาก
เรื่องอะ
เรื่องอะไ
เมื่อ
ไร
ร
วานนี้แกฉันไปเล่นเกมเกมหนึ่งมาสนุกมาก
อืม
ฉันทายถูกทุกข้อคือเก่งมาก
เดี๋ยวให้คน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
อื่นชม ให้คนอื่นชมเนาะ
อวยตัวเองไปอี
เออ
ก
ก็มันจริงอ่ะ
พูดขนาดนี้แล้วเกมอะไรไหนเล่าสิพี่อ๋อง
เป็นเกมที่ต้องบอกอย่างนี้ ใครที่ชอบทายคำปริศนาจากรูปภาพ
ค่ะ
อ่าฮะ
จะต้องชอบมาก ไม่ต้องกลัววันนี้เนี่ยฉันมีมาให้เธอสองคนเล่นด้วย
อืม ได้
เออ
อ่ะเริ่มที่ญี่ปุ่นก่อน
ได้เลย
ได้ค่ะ
นะครับอ่ะขอภาพมาครับ
ค่ะ
ทายจ้า
อะไรอ่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ดีเจ
ติ๊กดีเจอะไรติ๊กตอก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 หมดเวล
ดีเจ อะไรอ่ะ
ดีเจอะไร
า
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ดีเจพุช
โอ้โหพุช
พุชผลัก
พุชไงผลักไปอ๋อ
โอ้ย
โอเคโอเควายญี่ปุ่นไม่ได้จริงๆ
ญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นไม่ได้อ่
นี่
ญี่ปุ่น
ะ
ตั้งตัวไม่ทันไง
หนูต้องไปฝึกนะคะ
ดาด้าครับพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
วงลี
ไม่ใช่วงลี
<laughs> กระจก
กระจกอะไร
กระจกกันรอย
กระจกกันรอย
เย
เฮ้
้
ยทำไมดูฉลาดเลยอ่ะ
รู้สึกเก่งอ่ะเล่นเกมบ่อย
ญี่ปุ่น
ตาหนูบ้างเดี๋ยวหนูทายพี่อ๋องทายให้ถูกนะ
อ่ะได้ อ่ะได้ ได้
ภาพมาค่ะนี่อะไรอันนี้
ฝุ่นถ้าง่ายขนาดเนี้ยอย่ามาทายพี่
ทายไม่ได้ถูกไหม
ทายได้
อะไรไหนพูด
อะไร
Serve ข้าวร้อน Serve ข้าวร้อน
คืออะไรอ่ะ
เสิร์ฟข่าวร้อนไง
โอ้ย
มันเป็นข้าวอันนั้นเป็นข้าวนะเสิร์ฟ
ให้ มันเสิร์ฟข้าวร้อน
No you ต้อง accent แบบฝรั่ง
อ๋อเสิร์ฟ
อ๋อ
serve ข้าว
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 ร้อน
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 มันก็จะเป็นเสิร์ฟข่าวร้อนในภาษาไทย
โอเค
โอ้ยตา
อ๋อ
เห็นไหมสนุกไหม
โอเค
สน
สนุก
บอกแล้ว
ุก
สนุก
ว่าทั้งสนุกได้แบบว่าเขาเรียกว่าบริหารหยักสมองด้วยได้ความรู้ด้วยอย่างนี้นะครับใครที่อยากสนุกแบบพวกเรานะครับอย่าลืมไป add ไลน์เลยครับเป็น LINE Official Account ของ Focus กระจกกันรอยพร้อมกับส่งสติ๊กเกอร์ไลน์น้อง focus แล้วก็พี่ฟิล์มคู่หูคู่แชทมาอวดความน่ารักแบบกวนๆนะครับที่ทั้งสองคนนี้ก็จะมาส่งมอบความสุขและความสนุกสนานให้กับการแชทไลน์ของคุณด้วยครับ
อืม ค่ะในไซต์ก็จะมีทั้งหมด 16 action นะคะให้แฟนๆ สามารถดาวน์โหลดไปใช้กันแบบฟรีเลยค่ะพร้อมสนุกกับเกมปริศนาท้าให้ทายนะคะแล้วก็รุ้นรับ iPhone 6s ค่ะแล้วก็มีรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ
และเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าใครเนี่ยจะสามารถรวบรวมคะแนนแล้วก็เป็นผู้ชนะสูงสุด 50 อันดับประจำสัปดาห์เพราะว่าเขาจะมีรางวัลตั๋วหนัง 2 ที่นั่งจำนวน 500 รางวัลแจกด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่มีคะแนนสูงสุดนะครับรับไปเลย iPhone 6s 1 เครื่องครับแล้วก็จะมีการสุ่มจับผู้โชคดีอีก 1 เครื่องด้วยของรางวัลมากมายขนาดนี้ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับห้ามพลาดความสนุกสนานถ้าใครคิดว่าแน่เข้ามาเล่นกันเลยครับหมดเขต
ค่ะ
15 สิงหาคมนี้ครับ
เอาจริงนะสนุกมากๆซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชอบทายคำปริศนาแบบนี้เนี่ยก็รีบไปแอดเลยแล้วก็มา
จริง
ค่ะ
สนุกด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วนะครับ